และนี่คือ iTalk หนึ่งเก้าเก้าเก้า วอซิมรุ่นใหม่ล่าสุด ที่จะพาคุณเพลิดเพลินไปกับการสื่อสารอย่างราบรื่น ไม่ว่าระยะทางจะใกล้หรือไกล ก็สื่อสารได้อย่างทั่วถึง ตอบโจทย์ทุกอาชีพทุกการใช้งาน สื่อสารกันเป็นกลุ่มหรือ private call เครื่องถูกกฎหมายยกเว้นใบอนุญาต ฟรีเซิร์ฟเวอร์ตลอดอายุการใช้งาน ระบบชาร์จแบบ Type C รองรับการใช้งานแบบสองซิมมาพร้อมกับดีไซน์ตัวเล็กกระทัดรัด และน้ำหนักเบา แบตเตอรี่ความจุมีมากถึง สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์สามารถเข้าใช้งานกลุ่มสาธารณะได้ อุปกรณ์ในเซตประกอบด้วย คู่มือการใช้งาน ตัวเครื่อง แบตเตอรี่ คลิปหลัง สายชาร์จและอะแดปเตอร์ เสาอากาศดีไซน์ติดกับเครื่อง หมดกังวลเรื่องปัญหาเสาหล่นหาย สำหรับใครที่มีรุ่นเก่าอย่าง iTalk สองสี่เก้าเก้า สามารถนำรุ่นใหม่ไปจูนใช้ร่วมกันได้ มาในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีวางจำหน่ายและหาซื้อได้แล้ววันนี้ ที่ร้าน Special Inter พระราม ห้า สามารถทักสอบถามหรือปรึกษาได้เลยครับ